มันทำยังไงอะ มันไม่ได้จริง เกลอเกลออย่าเล่นน้ำลายไม่ได้เล่นน้ำลายพยายามอันนี้อยู่อะไออันนั้นน่ะเกลือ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  เกลือเกลือ มันไม่ได้ แกเคยเห็นปะที่แบบเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะผู้หญิงแบบเซ็กซี่แบบแล่นรอเรือมันเท่นะแบบกระรืออะไรเงี้ยเคยเห็นปะ กระรือแต่ละ คนอื่นทำเซ็กซี่นะเราแบบกระรือ มันก็ได้นะแกกระ กระรือกระ กระรือ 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 นี่นี่นี่มีคนมากระรือ เอ็มม่าเคยเห็นแบบผู้หญิงที่แบบเขาแบบสไตล์เซ็กซี่ที่เขาแบบจะกระรืออย่างงี้ใช่ปะดูพี่นะเหยื่อมาแล้ว กระรือ เขาวิ่งอ่ะเขาไม่อยู่กับหนูแล้วอ่ะแค่เห็นหน้าหนูก็ไม่อยู่กับหนูแล้วเอาจริง กระรือ ไม่เคยขโมยยางลบเพื่อนหรอ
เออพี่จีขโมยเหรอ
ไม่เคยหรอ
มันมันไม่ใช่เรื่องที่ควรทำปะ
พูดจริงเอมม่าไม่เคยขโมยหรอ เอมม่าเกิดมาไม่คุ้มแล้วอะไม่เคยทำอะไรแบบเนี้ย มันแบบของเพื่อนมันสวยไงมีหลายสีอะจริงๆมันจะเป็นแท่งๆแล้วเปลี่ยนสีได้เคยเห็นว่าเออเออนะแล้วแบบนี่ไม่รู้ไงว่าซื้อที่ไหนก็อยากได้ว่ะก็เลยตอนเพื่อนทำตกเดี๋ยวเราเก็บให้
เออเออเออเคย
ไม่เห็นนะแก